คือเวลาเราไปทำหน้าที่อะครับมักจะมีคำถามอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราไปสอนเขียนโครงการแล้วกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคประชาชนคำถามที่เราเจอแน่ๆเลยก็คืออันนี้ทำได้ไหมจะซื้ออันนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยครับทางสปสชเองก็มีในส่วนของตอบข้อหารือตรงเนี้ยไว้ให้พวกเราเนี่ยเราก็จะมีการศึกษาแล้วก็อัปเดตกันตลอดเวลาว่าตอบข้อหารือในปัจจุบันเนี่ยมันมีกี่ฉบับแล้วเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องที่ถามกันบ่อยๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะศึกษาข้อมูลตรงนี้
อือฮึ ประเด็นที่เราจะเจอในกลุ่มของภาคประชาชนมากที่สุดในเรื่องของการออกกำลังกายนี่เราจะเจอกันบ่อยมากเลยเนาะว่าไออุปกรณ์ตัวเนี้ยซื้อได้ไหมแล้วก็ค่า
ค่าตอบแทนผู้นำการออกกำลังกาย
เออค่าตอบแทนอยากจะเล่นทั้งห้าวันน่ะได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะปัญหาของการทำงานในระดับเนี้ยก็คือบางทีอ่ะในความเป็นสังคมเมืองเราจะเห็นว่าบุคคลที่เข้ามาคอนแทคเราเนี่ยจะมีหลากหลายความรู้บางคนก็ยังติดอยู่ว่าเขาเป็นระดับอาจารย์นะเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บเขาเขียนโครงการขอระดับประเทศมาแล้วแต่ว่าวิธีการที่เขาเขียนออกมามันไม่ตอบโจทย์ของกองทุนเราจะจูนกับเขายังไงที่ตัวเขาก็จะไม่รู้สึกเสียเซลล์แล้วเขาก็สามารถทำงานต่อกับกองทุนได้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ
เวลาเราจะทำเรื่องพวกนี้อย่างของผมเนี่ยบางครั้งเนี่ยเดือนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ค่อยอยู่สำนักงานเลยนะผมอะเพราะผมกำลังจะบอกว่าถ้าองค์กรภายในให้การสนับสนุนหรือไม่ให้การสนับสนุนเพราะทุกคนน่ะอยู่ใต้ under การบริหารงานบุคคลทั้งนั้นเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าองค์กรใดไม่ให้การสนับสนุนในเชิงการบริหารงานท่านก็ต้องจัดการตัวเองไปจัดการใครไม่ได้ให้คุณจะ walk out ออกไปยังไงคุณจะทำยังไงบางคนก็ลาราชการไปยอมเสียสละวันลาพักผ่อนตัวเองเพื่อไปทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันสมบูรณ์เห็นไหม ความสุขแรกเลยเนาะผมว่าสั้นๆนะมันคือการให้ผมพูดเสมอว่าเมื่อคุณให้คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างกลับมาก็คือความรู้สึกอันนี้วัดไม่ได้นะคุณจะ trust มันในความรู้สึกที่มันสะท้อนกลับอะเหมือนเหมือนที่เรากำลังเจอและผมเชื่อว่ายิ่งคุณให้เขาไม่ว่าจะเป็นความรู้เสียงหัวเราะความสนุกสนานประสบการณ์ใหม่ๆกับเขาเนี่ยผมว่านั่นแหละคือความสุข
ก็ในส่วนของความสุขของการทำวิทยากรกระบวนการ อันดับแรกคือเราได้เป็นผู้ให้อย่างที่อาจารย์วิเชษฐ์บอก เมื่อเราได้ให้เนี่ยมันก็จะมีความสุขในใจเราอะดีใจที่เขาเดินได้ถูกต้องทำให้มันเป็นเป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ร่วมกัน
เมื่อเราได้ยินคำว่าขอบคุณครับหรือขอบคุณค่ะจากผู้ที่เข้ารับการอบรมขอบคุณอาจารย์เข้าใจแล้วครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะกลับไปทำเจอสามคำนี้ผมก็มีความสุขแล้วว่าเอ้ยนั่นนั่นคือ เขาเข้าใจและเขาอยากที่จะทำนั่นคือจุดมุ่งหมายที่เราที่เราไป
ก็ถ้าถามแทนว่าความสุขที่ทุกวันนี้ยังทำหน้าที่นี้อยู่แทนขอยกสองอย่างคือรอยยิ้มกับมิตรภาพ รอยยิ้มอ่ะไม่ใช่แค่ว่าเขามีความสุขสนุกสนานกับกิจกรรมที่เราทำแต่รอยยิ้มของเขาคือมันยิ้มไปจนถึงใจอะค่ะสิ่งที่เขาทำได้เขาคาดหวังตอนที่เขาเดินทางมากับสิ่งตอนที่เขาเดินทางกลับไปอ่ะเขามีรอยยิ้มกลับไปแน่ๆแล้วมันจะเกิดกระบวนการในอนาคตของเขาอีกอันหนึ่งคือมิตรภาพมิตรภาพระหว่างทีมเราเองกับสิ่งที่เราไปในทุกๆที่ที่เราไปทำเราไม่ใช่ไปหาเขาเสร็จสามวันแล้วจบมิตรภาพเรายังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับมันเลยมันเป็นความสุขที่ทำให้เราอ่ะยังทำอยู่ทุกวันนี้ครับ
มีความสุขกับการเป็นผู้สอนเป็นผู้ถ่ายทอดนี่คือความสุข แล้วมีความสุขกับคนที่เราถ่ายทอด แล้วเราเจอกันข้างนอกเขาก็เรียกอาจารย์ และสุขที่สุดก็คือสุขที่ได้รู้จักทีมนี้
จากที่เราได้ไปเรียนรู้ถ่ายทอดในเรื่องของประสบการณ์ เรื่องของการเขียนโครงการต่างๆนะคะ ผู้ที่เรียนรู้อะค่ะ ได้รู้ว่าเออจะต้องไปทำยังไงในการพัฒนาในชุมชนของเขา เวลาเจอกันทุกครั้งคนเดิมๆจากปีที่แล้วที่แล้ว แล้วก็ปีนี้มาเจอกันอีกเขาก็จะมากอดมาดีใจที่ได้เจอเราอีกจะจำได้ อันนี้เป็นความสุขส่วนตัวเลยนะคะว่าจากที่ได้เป็น
ก็สำหรับความสุขในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เลยไปคือมีความสุขมาก เคยได้ยินประโยคนึงว่าถ้าอยากให้ตัวเองเป็นคนยังไง ให้พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นตรงนั้น คิดว่าความสุขของตัวเองคือขอบคุณตัวเองที่พามาอยู่กับทีมนี้ค่ะ
ถ้าจะเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ของสปสชโดยเฉพาะเขตสี่เนี่ยต้องผ่านการเป็นทีมโค้ชอย่างนี้แล้วมันจะการันตีว่าสปสชเองจะได้คนทำงานที่มีคุณภาพเข้ามาเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็มาเสริมทีมพี่เลี้ยงนี่แหละให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับอันนี้แทนเองก็เหมือนกันแทนกับพี่หน่อยเนี่ยถ้าไม่ผ่านจากทีมพี่ๆทั้งสิบคนเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้มาอยู่จุดนี้ไม่ได้ไม่มีโอกาสมาเป็นเจ้าหน้าที่ของสปสชซึ่งเป็นสิ่งที่เรารักที่เราทำมาตลอดครับ
มันเป็นมากกว่าบ้าน มันเป็นมากกว่า family อ่ะ เพราะว่าคือเราต่างที่มาที่ไป เราต่าง status ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ความสุขที่แท้จริงของคุณคืออะไร แม้แต่คุณจะเจอวิกฤตยังไงก็แล้วแต่นะฮะ แต่ถ้าคุณมีเป้าชัดเจนว่าการใช้ชีวิตเนี่ย ทุกคนต้องเจออะไรมรสุมมาเยอะมาก คือกำลังจะบอกว่าวันนี้ คือ อยากบอกทุกคน มันมันเหมือนกับ การสร้างพลังให้กับชาวบ้านอะ
ผมรู้สึกอย่างนั้น แล้วแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยทำคนเดียวไม่ได้คุณทำคนเดียวไม่ได้ คุณต้องทำเป็นทีมอะผมสอนทุกคนเสมอว่าเวลาคุณทำงานเนี่ย คุณจะต้องนึกถึงการรวมพลังถ้าคุณเคยดูหนังเรื่อง The Hulk คุณจะรู้เลยเมื่อเขาเป็นตัวเล็กๆเขาจะไม่มีพลังเวลาคุณรวมกันเนี่ยพลังมันจะยิ่งใหญ่มันจะทำให้มีการเคลื่อนในเชิงโครงสร้างนโยบายมันจะทำให้เคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของคนผมเชื่ออย่างนั้นพลังความสุขก็คือสิ่งที่ท่านจะได้กลับมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเมื่อคุณเจอวิกฤตชีวิตให้นึกถึง วันที่คุณได้รอยยิ้มจากประชาชนสิ่งที่ท่านเจอมันคือหนักหนาของการที่ท่านทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแต่ไม่มีคนเห็นแต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งจะมีคนเห็นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้มันต้องมาจากพื้นที่มันไม่ได้มาจาก policy ข้างบนเราพยายามทำ bottom up ให้มันเกิดขึ้นต้องขอบคุณทุกคนที่ที่เราไม่เหนื่อยคนเดียว
ขอขอก่อนหน่อยได้ไหมขอก่อนหน่อยได้ไหมขอก่อนหน่อย